การรวมกลุ่มของสหกรณ์ชมรมชาวสวนมะม่วงจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับเราเริ่มก่อตัวขึ้นเมื่อปี 2541 โดยที่เกษตรกรชาวสวนเริ่มมานั่งคุยกันว่าเอ๊ะทุกวันนี้เราการขายมะม่วงของเราเนี่ยถูกพ่อค้าแม่ค้าเนี่ย กดราคาเราหรือเปล่าทำไมเราถึงไม่รวมกันขาย หลังจากนั้นก็มีการรวบรวมผลผลิตมะม่วงของสมาชิก ปัจจุบันมีพื้นที่ปลูกประมาณ 8,000 ไร่ ผลผลิตในภาพรวมก็ประมาณ 5,000 ตันนะฮะกว่า 70% เป็นม่วงสายพันธุ์น้ำดอกไม้แล้วก็เขียวเสวยแล้วก็ม่วงพันธุ์อื่นๆอีกประมาณ 30%
พอมาเป็นสหกรณ์ก็ยิ่งรูปแบบก็ยิ่งชัดเจนขึ้นนะครับมีระบบบัญชีมีทำตรวจสอบอะไรต่างๆว่าใครซื้อมาขายไปมีตัวเลขให้สมาชิกให้เห็นณปัจจุบันนะครับหลายๆคนก็บอกว่าชีวิตการเป็นอยู่ดีขึ้น
ที่เห็นชัดๆเลยก็คือการรวมตัวกันเป็นสหกรณ์เนี่ยอย่างหนึ่งปัจจัยการผลิตซึ่งมันเป็นต้นทุนสำคัญเป็นต้นทุนหลักเลยเราก็รวมตัวกันแล้วเราก็สั่งของซื้อของมาได้ราคาที่ถูกมาถึงสิ้นปีมันก็จะมีปันผลเข้ามานะสู่สมาชิกทุกคน
ตรงที่ศูนย์ตรงเนี้ยค่ะเราทำงานกันยังไงแบบไหนตรงไหนทำอะไรบ้าง
คือเกษตรกรจะนำผลผลิตมะม่วงเนี่ยมาลงยังจุดตรงนี้ถือว่าตรงนี้คือจุดรวบรวมมะม่วงของสมาชิกทุกคนเลยนะ
ชาวสวนขนมาแม่ค้ามารอแล้ว
ถูกต้อง
เห็นมันมีมุมที่แบบคัดเกรดด้วยใช่ไหมคะอันนี้ก็คือการคัดว่าอะไรจะไปที่จุดไหนยังไงใช่ไหมคะ
ใช่ใช่คัดเกรด ใช่ ใช่ใช่
เห็นมันมีอยู่4ช่อง
ใช่เราจะวางมะม่วงลง
ค่ะ
แล้วก็ใช้น้ำหนักเนี่ยแล้วก็ตกตามช่อง
ค่ะ
แล้วก็จะหยิบใส่ตะกร้าแม่ค้าไปไอ้ช่องแรกเบอร์0เบอร์1เบอร์2เบอร์3เนี่ยเขาจะมี
ศูนย์คือใหญ่สุด
บอกแล้ว ใช่ศูนย์คือใหญ่สุด
ความรู้สึกแรกที่ได้เข้ามาเห็นสหกรณ์ตรงเนี้ยเราคิดว่าสหกรณ์น่าจะเป็นอะไรที่แบบคนมาแบบเกษตรกรเนาะมารวมๆกันขายๆอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเราเข้ามาตรงเนี้ยสิ่งที่เราเห็นคือเขามีระบบการจัดการที่ชัดเจนแล้วรู้ว่าจะต้องทำอะไรในแต่ละจุดมันเซตระบบให้ทำงานง่ายอะค่ะซึ่งนั้นมองว่าอันเนี้ย work คือบางทีเราไม่ต้องไปคิดอะไรที่มันยากทำแบบ simple เรียบง่ายแต่ว่าเป็นขั้นเป็นตอนและชัดเจนแค่เนี้ย
ห้องคัดบรรจุนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งภายในห้องนี้จะเป็นการคัดมะม่วงคุณภาพนะมะม่วงตรงนี้จะเป็นม่วงเกรด A เลยนะครับเรามี QR code ซึ่ง QR code ตรงเนี้ยนะฮะถือว่าเป็นตัวการันตีให้กับผู้บริโภคเลยว่ามะม่วงแพ็คนี้ใครคือผู้ผลิต
อ๋อเขา
ผลิตที่ไหนนะ
อย่างนัดสแกนปุ๊บนัดจะรู้เลยว่าไอ้ที่นัดกำลังจะเอาเข้าปากไปเนี่ยมาจากที่ไหนยังไงเป็นของใครอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ถูกต้อง ถูกต้องเป็นของใครนะหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ
อ๋อ
เห็นนะ
นี่ นั้นมองว่าเป็นเรื่องที่ยุคนี้ต้องมี <laughs> ทุกคนเนี่ยถือมือถือมากกว่าถืออย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยเป็นจุดเด่นอีกอันหนึ่งที่แบบเฮ้ยเราสามารถรู้ได้หยิบกล่องขึ้นมาเราสแกนดูเรารู้ได้ว่าแหล่งที่มามาจากไหนใครเป็นคนผลิต อย่างตัว QR code เนี่ยจริงๆมันไม่ได้ทำยาก คือบุคคลทั่วไปก็ทำได้ บรรจุภัณฑ์หรืออะไรก็ดี คือบางทีเราเพิ่ม detail มานิดหน่อย มันก็ช่วยในเรื่องของ value หรือ up ราคาให้กับตัว product หรือผลิตภัณฑ์ของเราได้
ทุกวันนี้แพคเกจจิ้งเนี่ยเริ่มมีบทบาทมีอิทธิพลมาก และยิ่งมีระบบตรวจสอบย้อนกลับ หรือระบบ QR code สามารถสืบค้นถึงแหล่งผลิตได้เนี่ยยิ่งเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคเลย สิ่งที่สหกรณ์ชมรมชาวสวนเนี่ยเราพยายามตั้งปักธงเลยครับว่าทุกวันนี้สหกรณ์รวมตัวกัน พวกสมาชิกทุกคนต้องรับผลประโยชน์สูงสุด ทุกคนต้องเดินไปพร้อมกัน จับมือร่วมกัน แล้วก็คิดพัฒนาแล้วก็สร้างสรรค์ขึ้นมาร่วมกัน หัวใจสำคัญเกษตรกรจะต้องมีความซื่อสัตย์กับอาชีพตัวเอง ถ้าเกิดท่านทำอย่างนี้แล้ว ผมมั่นใจครับว่าสินค้าดีมีคุณภาพปลอดภัยนะฮะทุกคนก็ซื้อแล้วจะมาซื้อซ้ำ